เนี่ยนะช้างเต้นน่ะนู่นไปถ่ายกับยายแล้วเย่ถ่ายกับยายนู่นยายอยู่ข้างกลาง นู่นอยู่นู่น เย่หมาม่ากำลังอัดวิดีโอ เย่หมาม่าอัดวิดีโอ
นะครับให้เวลาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ เอาประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง นางนะครับอภิชา
ไปห้าไปข้างนอกไปเบิ้งสร้างหน่อย มันสิมีเส้นทางไปเบิ้งสร้างอยู่บ่แม่นบ่
ท่านทำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านหล่นไว้อยู่ นะครับท่านมา
หิวข้าว น้ำอยู่รถอะลูก
ประชาชนได้นะครับผม
เดินนิดเดียว
นะครับคุณ
ไปเข้าไป
คือคุณ
นั่นเลยบ่เพิ่นหิวข้าวแล้ว ไป
ท่านทำบัตรประจำตัวประชาชนหล่นไว้นะครับอยู่งานแสดงนะครับมาติดต่อรับได้นะครับ อภิชาเฮอ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนบ่เดี๋ยวฉันเธอโสมา ไปเข้าห้องน้ำก่อนไปฉันเขาอยาก ปวดเหี่ยวห้องน้ำอยู่ทางไหนเนาะเริ่มแล้ว
ยังครับไหนไหนแล้ว คุณอภิชา
ห้องน้ำอยู่ไสค่ะ
มาติดต่อรับบัตรประจำตัวประชาชนด้วยครับผมทำหล่นไว้จ้า